ณ ศูนย์อบรมเยาวชนลาดหลุมแก้ว จังหวัดปทุมธานี ได้จัดคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุข โดยมีคณะกัลยาณมิตรในจังหวัดปทุมธานีและใกล้เคียง เข้าร่วมในครั้งนี้ โดยระหว่างเข้าร่วมโครงการ ทุกท่านก็ได้ร่วมกิจกรรมมากมาย อาทิ ได้อาราธนาศีลห้า เพื่อตัดกิเลสระดับหยาบ ให้ออกไปจากกาย วาจา ใจ ได้ประพฤติปฏิบัติธรรม เพื่อการตัดกิเลสในระดับละเอียดให้ออกจากใจ ได้สวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เพื่อว่าสักวันหนึ่งจะได้มีดวงตาเห็นธรรม ได้ออกกำลังกายยืดเส้น เพื่อรักษาสรีระยนต์ให้แข็งแรงรองรับบุญที่จะเกิดขึ้น และได้ตักบาตรแด่คณะสงฆ์เพื่อเพิ่มเสบียงบุญให้กับชีวิต ทั้งชาตินี้และภพชาติต่อไปเป็นต้น ซึ่งถือได้ว่าทุกท่านที่ได้มาเข้าคอร์สในครั้งนี้ ได้มาทำความดีอย่างถึงพร้อมตามหลักพระพุทธศาสนาในคราวเดียว คือได้ทั้งทำทาน รักษาศีล เจริญสมาธิภาวนา และได้รับฟังธรรมะอันทรงคุณค่าจากพระอาจารย์ที่เมตตาหมุนเวียนมาเทศสอน ซึ่งทำให้ทุกท่านได้รับความรู้ใหม่ๆ เพื่อใช้ในการดำเนินชีวิตอย่างถูกหลักวิชา ถึงพร้อมด้วยศิลปะเป็นธรรมชาติ อย่างมีความสุข ซึ่งหลายท่านเมื่อได้เข้ามาสัมผัสกับความสงบ สุขที่เกิดขึ้นจากการมาร่วมคอร์สปฏิบัติธรรม สมาธิเติมสุข ทำให้ใจติดและติดใจ อยากมาร่วมอีก เพราะได้หลีกเล้นจากความวุ่นวายในชีวิตประจำวัน หันกลับเข้าหา ความสงบด้วยการมาพักกาย พักใจ หาสิ่งใหม่ๆ ที่มีคุณค่าให้กับชีวิตด้วยพุทธวิธี วิถีแห่งพระอริยเจ้า แล้วเราจะพบความสุขที่แท้จริง